ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะก็เอาหวย อ่ารัฐบาลไทยนะคะเนาะชุดที่ เดินดีนะคะเนาะก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็คือประเทศไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักฐานสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหน่วยบนนะคะ เอ่อน่าจะ ลงบนก่อนนะคะเพื่อนพี่เนาะ เมื่อวานนี้นะคะชุดชุดตรงของนาคนะคะ ชุดตรงนี่รู้สึกว่าหลักน่าจะหลุดนะคะ เพราะว่าหวยมันออกสามสอง สามมันไปอยู่ที่หน่วยนะคะ ก็คือมันไม่ได้นะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นชุด เป็นชุด ไหนอะ ถ้าเป็นชุดวัดใจนะคะ ชุดวัดใจที่นาคตัดนะคะ ที่นาคตัดไว้นะคะ ชุดวัดใจนะคะ ที่นาคตัดไว้นะ ก็จะมี ตัวหลักสามสองนะคะ ก็คืออันนี้นะคะเพื่อนพี่เนาะก็คือ อันนี้นะคะ แต่หน้าก็คือตัดแค่รอบเดียวนะคะ ไม่ได้ตัดให้อีกนะคะเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนพี่ ทำได้แค่ไหนก็คือเอาแค่นั้นนะคะทำได้แค่ไหนก็คือเอาแค่นั้น มันแล้วแต่งานนะคะ แล้วแต่งานที่ร้าน แต่วันนี้นะคะก็จะเอาหน่วยที่เดินดีนะคะ หน่วยที่เดินดีนะคะ หน่วยที่เดินดีก็คือมาให้ได้ชม อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะนับนับดูก่อน สิบเก้างวดยี่สิบงวด อันนี้น่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดงวดแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดงวดอ่ะ ประมาณนี้นะคะยี่สิบเอ็ดงวดนะคะ ก็ไล่ตั้งแต่คือจริงๆมันจะ คือชุดเนี้ยมันใช้ได้มาเนี่ย ปีหกสี่ไม่หลุดนะคะ เพราะว่านาคเอามาทำการขยายล็อกออกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเลขอ่ะมันจะหลุดล็อกแล้วนะคะ มันหลุดล็อกแล้ว แต่นาคก็เอามาขยายเป็นตัวเลขออกนะคะ พอเราขยายเป็นตัวเลขออกนะคะ แล้วก็ล็อกมันก็จะเดินตรงนะคะ ล็อกมันก็จะเดินตรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันก็ยังอยู่ในกรอบอยู่นะคะ มันก็ยังอยู่ในกรอบนะคะ มันก็ยังอยู่ในกรอบนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คืองวดนี้นะคะนาคก็ว่าจะใช้หลักนี้นะคะ ก็คือทำเป็นหลักหน่วยนะคะเนาะเพื่อนๆที่พี่ที่ว่างนะคะ ก็คือจัดไปก่อนได้เลยนะคะเนาะอันนี้นะคะหลักหน่วยนะคะ หน่วยบนนะคะ งวดนี้ก็จะมีศูนย์มีเก้ามี แปดเจ็ด ห้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมันจะเป็นเลขที่ขยายล็อกนะคะเนี่ยที่หน้าเขียนว่า นอกขยายนะคะเนี่ย แต่มันยังไม่เคยมาในล็อกขยายนะคะมันยังไม่เคยมาในล็อกขยาย มันอยู่ในในล็อกของมันอยู่นะคะก็คือห้าหลักตรงนี้นะคะก็ยัง ยังพอมีลุ้นนะคะเพื่อนพี่เนาะก็เอาไป ทำเป็นเป็นล็อกเลขนะคะแต่ของนาคนี้คือทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ของนาคนี้คือทำเสร็จหมดแล้วทั้งชุดวัดใจนะคะ คือถ้าเป็นส่วนตัวหน้านะคะคือนาคจะไม่ค่อยได้มา มุ่งเน้นเป็นปักหลักสิบปักหลักหน่วยอย่างนี้นะคะคือการทำตัวเลขของนาคก็คืออยู่ที่ชุดวัดใจนะคะ พอเราได้ชุดวัดใจมาเสร็จเราก็ เอาตัวเลขชนนะคะพอชนออกมาเสร็จนะคะถ้าตัวชนมันไม่ผิดนะคะถ้าตัวชนมันไม่ผิด ล็อกเลขมันก็จะเหลืออยู่ตามที่ในกรอบนะคะเนาะแต่อันนี้ชุดนี้นะคะนาคก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะเผื่อใครมีชุด อ่าประจำใจของตัวเองนะคะก็เอาชุดนี้ลองไปชนกันดูนะคะแล้วก็จับล็อกกันดูนะคะเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะบนนะคะบนนะบน นะคะ ที่หน้าขีดนี่คือมันจะมาหลักหน่วยทั้งนั้นนะคะ หน่วยหน่วยหน่วยทั้งนั้นนะคะเนาะ เนี่ยอันนี้หน่วย สิบ ยี่สิบงวดยี่สิบเอ็ดงวดงวดนี้นะคะยี่สิบเอ็ดงวดงวดนี้นะคะยี่สิบเอ็ดงวดงวดนี้นะคะเนาะ ใครที่ชอบปักหลักนะคะสิบหน่วยก็ดู แล้วก็ลองเอาไปชนกับของของตัวเองดูนะคะ ว่ามันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ